สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเมนูกัน อ่าง่ายๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือปลาทูฉู่ฉี่นะคะ ค่ะวิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเขาทำกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูการทำกันเลยนะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำฉู่ฉี่ปลาทูกันนะคะ ค่ะนี่เลยปลาทูนะคะ เราก็ควักไส้ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ค่ะแล้วก็มีหัวกะทินะคะ มีพริกแกงใต้นะคะ แล้วก็มีใบมะกรูด มีน้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยนะคะ เพื่อตกแต่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาเคี่ยวหัวกะทิก่อนนะคะ แบ่งสักครึ่งหนึ่ง ค่ะ เราเคี่ยวได้ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำพริกแกงลงมาผัดเลยนะคะ ค่ะ พริกแกงนะคะ เราจะใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมหัวกะทิในส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็จะแบ่งไว้นิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็หางกะทินะคะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลา ผงชูรส ค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ปลาลงไปเลยนะคะ ค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ ค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ เราจะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะคะ ค่ะ ครบห้านาทีแล้วนะคะ เปิดฝานะคะ แล้วก็พลิกปลาอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ เราก็จะราดกะทิที่เหลือนะคะ ค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ ค่ะ ปิดฝาไว้อีกห้านาทีนะคะ ค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ปลาทูของเรานะคะ ไม่เละนะคะ ก็คือว่าเราจะปรุง เราจะปรุงรสชาติก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำปลาทูลงไปนะคะ ค่ะ สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็ กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะ สูตรและวิธีการทำเดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ